ขึ้นแท่นเศรษฐินี ทั้งที่ดินและบ้าน เบลล่าทำบุญบ้านหลังใหม่อลังการมาก กลายเป็นผู้หญิงที่โสดสวยและรวยมากในตอนนี้สำหรับเบลล่ารานีแคมเปญก็ตั้งแต่มีชื่อเสียงให้รู้จักเบลล่า ผลงานของเธอยิ่งมากขึ้นทุกวัน เรียกได้ว่าเป็นช่วงที่กอบโกยมาอย่างต่อเนื่องเลยค่ะ ปัจจุบันนี้ขึ้นแท่นเป็นสาวโสดอย่างเต็มตัว มีหนุ่มหล่อมาห้อมล้อม แต่ไม่รู้ว่าจะมีหวานใจหรือเปล่านะคะ วันนี้เราจะพาทุกคนมาดูความสำเร็จอีกก้าวในชีวิตของเบลล่า ที่ก่อนหน้านี้เราจะเห็นว่าเธอนั้นเดินสายซื้อที่ดินให้กับคุณแม่ตามจังหวัดต่างๆ แต่ตอนนี้ไม่ได้มีแค่ที่ดินนะคะ เพราะล่าสุดเธอนั้นได้ทำบุญขึ้นบ้านใหม่อีกหลัง ซึ่งมีแต่คนสนิทเท่านั้นที่ไปร่วมทำบุญในครั้งนี้ คุณแม่นีรับหน้าที่ถือพระพุทธรูป เดินนำเข้าบ้าน ส่วนเบลล่าถือข้าวสารเข้าบ้าน เพราะเชื่อกันว่าจะนำพาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ เงินทองใช้ไม่ขาดมือ เต็มไปด้วยอาหารการกิน การทำบุญบ้านในครั้งนี้ทำผู้คนมากมาย ต่างคอมเมนต์แสดงความยินดีกับความสำเร็จอีกก้าวของเธอค่ะ
Old MacDonald had a farm, E-I-E-I-O. And on his farm he had a cow, E-I-E-I-O. With a here and a there, here a there a everywhere. Old